สวัสดีแฟนข่าวนักรบไม้กระดกทุกท่านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากระแสแรงในโลกโซเชียลตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการครบรอบการจากไปหนึ่งปีของดาราสาวที่ชื่อแตงโมนิดาซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีแฟนคลับหลายๆคนก็ทำเรียกว่าทำการจัดงานรำลึกถึงการจากไปของน้องแตงโมและแน่นอนก็มีกระแสที่ออกมา พูดถึงกันและคงไม่พูดก็คงเป็นไปไม่ได้ตามที่เราทราบมาก็คือเรื่องของคุณแม่ของน้องแตงโมที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยมีการเรียกเงินห้าสิบล้านบาทนะครับเรียกเงินห้าสิบล้านบาทก็คือว่า จากที่คุณแม่นะครับเคยได้ตกลงนะครับกับศาลแล้วว่าจะให้ชดใช้เงินเนี่ยเป็นเงินที่ครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือจ่ายมาสองล้านแล้วจ่ายอีกเดือนละ สามหมื่น บาทเนี่ยจนฝ่าจะครบยี่สิบปีหรือจนฝ่าคุณแม่จะเสียชีวิตแล้วเนี่ยรวมเป็นเงินแล้วอยู่ที่ เก้าจุดสอง ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับทุกคนก็คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะจบไปแล้วคุณแม่จะตกลงเจรจาแล้วแต่ล่าสุดนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ จบเรื่องนี้นะครับไม่ได้จบเรื่องนี้เพราะว่าคุณแม่อาจะมาเรียกเพิ่มอีกนะครับให้ครบนะครับห้าสิบล้านโดยที่เรียกเอาจากนะครับบุคคลบุคคลอีกสี่คนนะครับทั้งหมดที่ตกเป็นจำเลยทั้งหมดหกคนนะครับก็คือมีทั้งหมดหกคนแต่อีกสี่อีกสองคนนะครับที่คุณแม่บอกว่าจ่ายให้แล้วนะ เก้าจุดสอง ล้านก็คือคุณปอคุณโรเบิร์ตที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่ายก็มีคุณแซนคุณกติกนะครับคุณจ๊อบแล้วก็คุณพีมนะครับอ่าสี่ สี่คนนะครับคุณแม่ก็เรียกเพิ่มอีก สี่สิบจุดแปด ล้านนะครับรวมแล้วให้เป็นห้าสิบล้านซึ่งแน่นอนก็มีคนถามนะครับว่าเอ๊ะแบบเนี้ยนะครับเออคุณแม่เนี่ยรักเงิน มากกว่าลูกหรือรักลูกมากกว่าเงินนะครับเพราะมีคนถามด้วยว่า รักลูกมากกว่าเงินหรือรักเงินมากกว่าลูกนะครับคุณแม่ก็บอกว่าก็บอกว่าเป็นคนละเรื่องกันคุณแม่บอกว่าเรื่องเงินกับเรื่องลูกเนี่ยคนละเรื่องกันเงินก็อยู่ส่วนเงินคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีสิทธิ์นะครับของคุณแม่ที่จะได้รับตามกฎหมายเนี่ยส่วนเรื่องของลูกแม่ทุกคนนะครับรักลูกอยู่แล้วมีแม่ที่ไหนนะครับจะเกลียดลูกตัวเองคิดถึงมากด้วยนะครับจะให้ทำยังไงแม่ก็ต้องรับเงินก็คือคุณแม่บอกว่าเรื่องของเงินที่จะได้เนี่ยก็เป็นส่วนที่คุณแม่ จะได้อยู่แล้วนะครับอีกส่วนที่ว่าเรื่องของลูกนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับเป็นสิทธิของคุณแม่มันเป็นสิทธิ์ของเป็นเป็นสิทธิ์ของคุณแม่อยู่แล้วอิจฉาหรือไง ที่มาถามถามพูดพูดก็คือคุณแม่บอกว่าเนี่ยที่มาพูดกันแบบนี้มาถามกันแบบนี้อิจฉาคุณแม่หรือไงก็อธิบายด้วยว่ามันเป็นสิทธิของคุณแม่โดยชอบธรรมนะครับกระทรวงยุติธรรมเนี่ยคุณแม่ก็ไปรับมาแล้วเนี่ยหนึ่งแสนบาทเนี่ยคุณแม่ก็ไปรับไปแล้วนั่นก็เพราะว่าสิทธิ์ของคุณแม่ที่คุณแม่จะได้รับส่วนเรื่องอีกส่วนเรื่อง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเนี่ยเวลาคิดต้องใช้สมองนะครับต้องใช้สมองนะครับค่อยๆไล่มันเป็นขั้นตอนของมันกลั่นกรองแล้วจะดำเนินไปตามขบวนการยุติธรรมด้วยไม่ใช่เราไปบังคับปอ และคุณโรเบิร์ตเลยไม่ใช่เราเนี่ยไปบังคับคุณปอหรือคุณโรเบิร์ตเลยอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าข้อมูลทางฝั่งคุณแม่ที่ออกมานะครับว่า ที่ต้องการเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นเมื่อคุณแม่เรียกร้องออกมาแบบนี้นะครับหนึ่งในนั้นน่ะก็มีการออกมาพูดเสมอในเรื่องของที่คุณแม่ออกมาก็คือคุณแซนวิสาพัฒน์แน่นอนครับเมื่อเรื่องนี้นะครับคุณแม่ออกไปพูดในรายการก็ต้องมีทางด้านของคุณแซนก็ได้มีการโพสต์นะครับโดยข้อมูลจากคุณแซนมาบอกว่าอย่างนี้ครับแซนวิสาพัฒน์ยันนะครับเป็นแค่ผู้โดยสารไม่ได้เป็นจำเลยนะครับไม่ได้เป็นจำเลยทำไมแม่เรียกเยอะก็คือแซนวิสาพัฒน์บอกว่าตัวเองน่ะเป็นแค่ผู้โดยสารนะอ่าไม่ได้เป็นจำเลยทำไมแม่ถึงได้เรียกเยอะขนาดนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้เราต้องยอมรับนะครับถ้าตามขั้นตอนของกฎหมายคุณแซนเนี่ยคือจำเลยนะครับคือจำเลยแต่เมื่อคุณแซนพูดอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นสิทธิ์ที่จะคิดนะครับแซนวิสาพัฒน์ยันเป็นแค่ผู้โดยสารไม่ได้เป็นจำเลยทำไมแม่เรียกเยอะ ครบรอบการจากไปนะครับหนึ่งปีของนักแสดงสาวแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์หลังจากที่ตกเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแฟนคลับต่างรำลึกถึงฟาร์มด้วยความรักความอบอุ่นจากใจเสมอนำดอกไม้ไปวางไว้อะไรที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ หลังจากนะครับที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยทางแม่ของแตงโมนะครับนางพนิดาศิรยุทธโยธินก็ได้เรียกค่าเสียหายคนบนเรือเพิ่มอีกสี่สิบล้านบาทนะครับ สี่สิบจุดแปด ล้านบาทเนี่ยจนล่าสุดนะครับคุณแซนวิสาพัฒน์มโนไมรัตน์ออกมาโพสต์ใน ไอ จี เคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวว่าคุณแม่สงสารพวกหนู ที่พวงมาลัยเรือยังไม่ได้จับเป็นแค่ผู้โดยสารทำไมเรียกพวกหนูเยอะกว่าคนขับเรือคะอ่าหนึ่งปีที่ผ่านมาได้คำว่าจำเลยเพราะกระแสสังคมก็เกินพอแล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคนนะคะความจริงพูดไปไม่มีใครเชื่อความจริงพูดไปไม่เชื่อก็ควรเชื่อพยานและหลักฐานค่ะนะครับเป็นแค่ผู้โดยสารแต่ได้เป็นจำเลยความคิดเห็นเชิงลบใช้คำหยาบคายต่อไปนี้ไม่ทนแล้วนะคะก็ประมาณว่านะครับก็คือเป็นแค่ผู้โดยสารแต่ตอนนี้ตัวเองก็ต้องตกเป็นจำเลยตามกฎหมายเพราะว่าตามกฎหมายขั้นตอนของกฎหมายนะก็คือถ้าเกิดว่าทีแรกเลยก็คือจะเป็นผู้ต้องสงสัยหลังจากนั้นก็คือเป็นเป็นผู้ต้องหาถ้าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากถ้าแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแล้วถ้าอัยการส่ง ส่งฟ้องแล้วมีการรับนะครับอัยการเนี่ยทำการส่งฟ้องก็จะเปลี่ยนจากฐานะผู้ต้องหาเนี่ยกลายเป็นจำเลยอันนี้ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ความคิดในเชิงลบใช้คำหยาบคายต่อไปนี้ก็คงจะไม่ทนแล้วจริงๆแล้วผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่การที่ไปใช้คำพูดหยาบคายไปใช้คำพูดด่าทอไปใช้คำพูดที่ไม่สุภาพในการคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ยังไงก็แล้วแต่อ่าโลกโซเชียลมีสิทธิ์คิดแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินว่าใครผิดหรือถูกผลสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินซึ่งแน่นอนครับว่าคุณแซนออกมาโพสต์แบบนี้ก็ต้องมี ชาวโซเชียลหรือโลกโซเชียลเนี่ย ชาวชาว คนในโลกโซเชียลนะครับต่างดราม่าคอมเมนต์สนั่นถึงกรณีดังกล่าวทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะครับของผู้เป็นแม่ของแตงโมและคนบนเรือก็คนในโลกโซเชียลนะครับก็ต่างคอมเมนต์นะครับก็มีก็มีทั้งอ่าทั้งสองอย่างนะครับคุณแซนก็ได้มีการคอมเมนต์ว่า ฟาร์มจริงพูดไปไม่เชื่อก็ควรจะเชื่อพยานหลักฐานค่ะนะครับเป็นแค่ผู้โดยสารไม่ได้เป็นจำเลยอ่าฟาร์มคิดในเชิงลบ เป็นแค่ผู้โดยสารแต่ได้เป็นจำเลยแล้วก็แฮชแท็กว่าฟาร์มคิดในเชิงลบเนี่ยใช้คำหยาบคายต่อไปนี้ไม่ทนแล้วนะคะอ่าแล้วก็มีการว่าอ่าก็มีคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเขามาคอมเมนต์ว่า ควรมอบความยุติธรรมให้อีแม่บ้างถ้าฟ้องกลับได้ต้องเอาให้เละนะครับอีกคนก็มาบอกว่ามุมของแซนมองดูดีนะน่าเห็นใจมากนะครับและอีกคนก็เขียนว่าแฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมนะครับต่างๆนะครับแล้วก็มีการว่า save อัจฉริยะด้วยนะครับแล้วก็มีคนก็มาตอบว่า แม่เพอเจอร์อ่าอีกคนก็มาตอบเหมือนกันก็แม่เพอเจอร์เหมือนกันนะครับอ่าอีกคนก็มาตอบว่าใครทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจเดี๋ยวเวรกรรมก็ตามทันนะครับอีกคนก็มาโพสต์ว่าแรกๆยอมรับนะว่าไม่ชอบคุณแซนแต่หลังๆคือเห็นใจแล้วอ่ะเพราะฟาร์มกลับไปกลับมาของแม่นะครับอ่าคนนึงก็มาเขียนว่าเบื่อคุณแม่นะครับอ่าอีกคนก็มาเขียนว่าแม่เกินไปอ่าก็อันนี้คือคือเป็นข้อมูลต่างๆนะครับที่ในโลกโซเชียลในการพูดถึงในเรื่องของประเด็นนี้เพราะว่าแน่นอนครับว่าเมื่อ อ่าคุณแม่เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของเงินแล้วก็มีการไปพูดในรายการซึ่งคุณแซนเองก็ต้องออกมาตอบโต้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วคุณแซนก็ออกมาโพสต์แต่ว่าคุณแซนก็ไม่ได้ให้ข่าวกับนักข่าวอะไรเยอะแยะมากมายแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวของคุณแซนเองนะครับในการโพสต์ข้อความต่างๆเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าก็คงกับเป็นความอัดอั้นตันใจแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับตามกฎหมายต้องบอกว่าตามกฎหมายก่อนนะอ่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหกคนเนี่ยตกเป็นจำเลยแต่ไม่ได้คนกระทำความผิดนะครับต้องบอกก่อนว่ายังไม่ใช่คนกระทำความผิดเพราะศาลจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าใครจะผิดหรือหรือจะถูกซึ่งคดีนี้อัยการก็ทำการสั่งฟ้องศาลไปแล้วในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาอื่นๆซึ่งแน่นอนครับว่าขั้นตอนก็อยู่ในบนชั้นศาลซึ่งศาลจะเป็นคนพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วตามพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดในทั้งหมดคนเนี่ยจะมีความผิดตามหลักฐานหรือเปล่าหรือมีความผิดในอย่างไรก็อันนี้ก็คงต้องรอดูกันไปแต่อย่างที่บอกว่าคุณแม่เองนะครับก็มีสิทธิ์ ที่จะเรียกร้องในเรื่องของเงินนะครับก็สามารถเรียกร้องควบคู่กันไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ถ้าเราพูดถึงสิทธิ์นะครับส่วนคุณแม่จะเรียกเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็สามารถเรียกได้แต่ผลสุดท้ายศาลจะตัดสินให้เท่าไหร่นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดทั้งสี่คนที่เหลือนะครับคือยังไม่คิดจะจ่ายก็ต่อสู้ไปครับว่าตัวเองไม่ได้ผิดก็รอให้ทางคดีอาญาตัดสินก่อนนะครับแล้วถึงตอนนั้นค่อยว่ากันสมมติว่าถ้าทางคดีอาญาตัดสินยกฟ้องสมมตินะครับยกฟ้องเนี่ยก็คือทางคดีทางแพ่งคุณแม่อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดศาลตัดสิน ว่าทั้งหมดนะครับทั้งหมดเนี่ยมีความผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหาคุณแม่ก็อาจจะเรียกร้องได้ตามนี้แต่จะได้ตามนั้นหรือเปล่าอันเนี้ยศาลจะเป็นผู้ตัดสินอีกทีเพราะตามที่เราทราบว่าการที่จะชดเชยค่าค่าค่าเสียหายหรือการเยียวยาอะไรเนี่ยมันต้องดูเหตุและผลและมีดูต่างๆการที่จะเรียกเรียกเท่าไหร่ก็ได้เรียกเท่าไหร่ก็ได้เป็นสิทธิของของผู้เรียกแต่สุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินเราก็คงต้องรอดูเรื่องนี้กันต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ